สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้นะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิ คัพนะครับเป็นการระหว่างเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเมียนมานะครับก่อนที่จะรับชมคลิปชมการวิเคราะห์ ชมไม่ตายชมทีเด็ดนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โค้ชเตี้ยกับทีมงานด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าวันนี้นะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิ คัพนะครับ ที่ผมบอกครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเมียนมานะครับซึ่งตัวนี้ครับทีมชาติไทยแข่งไปแล้วหนึ่งนัดส่วนทีมชาติเมียนมาแข่งไปแล้วทั้งหมดสองนัดนะครับ เราลองมาดูฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับทีมชาติไทยนะครับ แมตช์แรกเอาชนะติมอร์เลสเตสองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทีมชาติเมียนมานะครับ ถือว่าแข่งไปแล้วสองนัดนะครับแมตช์แรกแพ้สิงคโปร์ศูนย์ประตูต่อสามแล้วก็แมตช์ที่สอง ชนะทีมติมอร์เลสเตสองประตูต่อศูนย์นะครับ เราลองมาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ มาเริ่มกันที่ทีมชาติไทยนะครับของนายใหญ่อย่างเช่นกุนซืออย่างมาโนโฟกิ้งนะครับ วันนี้ครับทีมชาติไทยมีข่าวดีครับคือจะได้นักเตะที่เล่นอยู่ในเจลีกอย่างเช่นธีราทรบุญมาทันแล้วก็ชนาธิปสรงกระสินธ์กลับมาใช้ประจำการนะครับส่วนนักเตะอย่าง โจนาธานเข็มดีครับถือว่าต้อง ขอถอนตัวออกจากทีมชาติเนื่องจากมีปัญหากรดไหลย้อนนะครับไม่สามารถลงซ้อมกับทีมได้นะครับ ส่วนทีมชาติเมียนมาของกุนซืออย่างอองตวนเฮถือว่าวันนี้นะครับทีมชาติเมียนมาก็ต้องมา ด้วยระบบที่เต็มสูบจัดอัตราครับถึงแม้ว่า จะมีนักเตะที่ติดโควิด สิบเก้า และอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ต้องกักตัวออกไปนะครับ ซึ่งถือว่าทีมชาติเมียนมาน่าจะมาด้วยระบบที่ดีสุดของเขาคือน่าจะมาเป็นชุดที่เล่นกับติมอร์เลสเตครับพวกอย่างเช่นอองโบโบแล้วก็เมืองเมืองวินที่จะลงให้กับทีมนะครับ เราลองมาดู line up นักเตะตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับทีมชาติไทยนะครับมาด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นชัดชัยบุตรพรหมนะครับกองหลังสี่คนคือนฤบดินทร์วีระธโนดมนะครับมานูเอลทอมเบียกฤษดากาแมแล้วก็ ธีรทรบุญมาทันนะครับ คู่กองกลางเป็นสารัชอยู่เย็นคู่กับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับ คู่สามประสานในแดนบนคือปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์นะครับ ชนาธิปสรงกระสินธ์สุภโชคสารชาติแล้วก็กองหน้าเป้าอย่างธีรศิลป์แดงดานะครับ ส่วนทีมชาติเมียนมามาระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็น เมียวมินตันนะครับกองหลังสี่คนคือดาวิดตวนนะครับคินอโม ฮินเพียววิน ส่วนลัมมังนะครับแล้วก็อาเลียงโบโบ ฮิตเทนออง เมืองเมืองควิน เลวินมง มัตติเคือง แล้วก็คันทานแพงที่จะลงสู่สนามนะครับ ซึ่งเลทเปิดออกมาทีมชาติไทยต่อสองลูก โอ้โห ซึ่งถือว่าเป็นเลทที่วัดใจคนต่อเลยนะครับ จากสถานการณ์ที่ผมมาดูครับทีมชาติไทยถือว่าเป็นสามแต้มแรกนะครับใช่ไหมทีมอที่ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าทีมชาติไทยนะครับ เก็บตัวได้แค่ห้าวัน แต่ก็ถือว่าเอาตัวรอดมาได้นะครับ แมตช์นี้ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าสองลูกทีมชาติไทยน่าจะเอาอยู่นะครับ ในท้ายสุดนะครับ ช่องเรามีสามช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube บอกดินะครับดูมาสตาร์ซีด เอฟ ซี อย่างที่ผมบอกครับ อย่าลืมนะครับตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับ ทุกอย่าง ย่อมมีการลงทุนครับ รักใครชอบใครนะครับ ให้ทีมกันบอลนอกให้ในบอลไทยอยู่ในสายเลือดนะครับ ทีมชาติไทยไทยแลนด์ปูนปูน ขอบคุณครับ